สวัสดีครับ ผมท็อปทุ่มชนะศึก หรือ ที เค พระเครื่องคนไทยครับ วันนี้เรามี อี พี สวยๆดีๆพระในตำนานมาให้พี่ๆและชาว เอฟ ซี พระเครื่องชนะศึก และ ที เค พระเครื่องคนไทยครับ ได้ชมกันนะครับ อาจจะไม่เป็นในหลักสากลหรือไม่อันนี้ต้องขอเข้ามาขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ เราเจออยู่ในตำราเล่มหนึ่งนะครับก็จะมีเรียกว่าพิมพ์หกชั้นนะครับ แบบพิมพ์ก็เหมือนพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับนะเขาเรียกพิมพ์หกชั้นนะครับนะครับมีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูหลังหลังทำคลิปเสร็จแล้วนะครับก็จะส่งให้ดูนะครับนะก็หลักฐานเล่มนี้ก็น่าจะเชื่อถือได้ในส่วนหนึ่งนะครับ พระองค์ครูหนังสือเล่มพระองค์ครูหนังสือเล่มของพ่อกำนันชูชาตินะครับนะครับก็มีพระให้ดูหลายแบบหลายเนื้อหลายพิมพ์นะครับองค์นี้ก็จะเป็นหนึ่งในตำนานครับจะบอกพิมพ์ที่หายากหนึ่งพิมพ์นะครับเรียกพิมพ์สมเด็จวัดเกศชัยโยพิมพ์หกชั้น แต่องค์พระแบบเจ็ดชั้นนะครับจะมีอยู่หนึ่งแบบนะครับเป๊ะมากนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมเห็นที่มีจุดตำหนิคล้ายๆกันนะจากในตำรานะครับก็คล้ายๆกันส่วนหนึ่งผมเห็นนะก็จะมีองค์จุดที่เราสามารถแยกคัดแยกได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะมีให้ดูนะครับส่วนหนึ่งที่เหมือนเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นในบล็อกก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน การแกะพิมพ์พระแบบที่มีรอยตำหนินะครับที่เห็นพบเห็นกันนะครับมาดูกัน เนื้อสวยมากครับไม่ผ่านการใช้ด้วยนะ มันเป็นพระในตำนานแล้วก็คนมองข้ามกันหมดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มองข้ามกันหมด อี พี นี้ก็พิเศษนิดนึงครับเห็นไหมครับ นี่ค่อนข้างสดนี่ครับ ความแข็งมีนี่ข้าวเหลืองนี่พวกกล้วยครับหลักๆนี่ครับนะครับขาวอมเหลือง นี่เนื้อเน่าครับการหดย่นมันบอกอายุของพระได้นะครับ หลักๆแล้วพระก็สมบูรณ์มากครับพระสวยก็จะมีลักษณะแบบนี้การตัดพิมพ์ก็ มีรอยปิ้นครับเห็นไหมด้านขอบ ดูโดยรวมก่อนแล้วกันนะผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับดูรอยปิ้นก่อน นะครับเนื้อเกินก็มีแบบนี้ชัดเจนมากนะครับ เนื้อค่อนข้างสวยด้วย ดูง่ายดูไม่ยากครับนะครับ นี่ครับดูเนื้อดิครับ อืม ถ้าคลิปของผมนี่เม็ดทองเล็กน้อยครับ นะครับ สภาพเดิมๆครับพระสวยเดิมครับนี่ครับรอยปิ้นเห็นไหมครับ การตัดพิมพ์นะครับ ให้ไล่ดูขอบก่อนแล้วกันนะครับ พี่ๆอาจจะถ้าไหนที่เวียนหัวต้องขออภัยด้วยนะ เราอาจจะส่องไม่ได้แบบชัดเจน ให้เห็นได้ พี่กังวลใจเนาะนะครับ วัดเกตขึ้นชื่อว่าตัดพิมพ์ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ นะครับมีรอยตะคุบตะขับบ้างเล็กน้อยครับ นี่พาไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ นะครับ ผมตะแคงด้านหน้าให้ดูนะครับ เนื้อนี้ก็ผ่านแล้วนะเนื้อใช้ได้เลยครับเห็นไหมครับ นะครับมาเดี๋ยวเรามาไล่ดูด้านหน้ากัน นับดูนะครับตรงนี้หกชั้นนะครับเหมือนพิมพ์เจ็ดชั้น พิมพ์ที่หายากพิมพ์หนึ่งครับนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ ส่วนที่ผมเห็นนะครับหลักๆเลยนะที่เหมือน ในตำรานะครับ ครับจะมีจุดนี้นะครับหลักๆนี่จะมีเนื้อก้อนนี้ครับเนื้อเกิน นะครับจุดเนื้อเกินนะครับในตำราก็มี เดี๋ยวผมถ่ายภาพไปให้ลงให้ดูแล้วกันนะครับ จะมีเนื้อเกินครับมันก็รอยจิกไปถึงซุ้มเลยครับ ดูเส้นบังคับพิมพ์ก่อนครับนะครับ นะครับนี่ครับ นะครับนี่ครับไล่เส้นบังคับพิมพ์ก่อน นะกดตื้นๆครับกดไม่ลึกครับ ขนาดสวยมากนะครับขนาดนิยมเลย นะครับ นะครับ จุดตำหนิในบล็อกนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะส่วนตัวแล้วผมไม่เคยเห็นบล็อกนะแต่เห็นของพ่อกำนันชูชาติในตำรานะครับ จะมีจุดเดียวกันตรงนี้ครับ เนี่ยจะเป็นเนื้อเกินตรงนี้ครับนี่ครับ หรือเป็นรอยขีดข่วนก็ได้นะครับ ผมเห็นเนื้อมีเนื้อก้อนนึงครับที่โผล่เข้ามา แล้ว ตัวพิมพ์เนี่ยมันภาพมันถึงซุ้มตรงนี้นะครับ นะจะเป็น mark เดียวกันเลยครับนะ เนื้อเนื้อเกินก็มีครับเห็นไหมครับ เส้นแดงๆนี่เป็นเส้นกำมะหยี่นะต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับหลักๆมีรอยเฉียง ถ้าดูจากซุ้มต้นแบบนะครับก็จะมีเห็นได้ชัด ให้ดูผิวพรรณนะครับดูซุ้ม ไล่ดูซุ้มก่อน จุดที่หนึ่งก็ตรงนั้นนะครับอาจจะไม่ลึกนะครับกดตื้นๆนี่ นะครับ เอาเป็นพิมพ์ที่หายากครับไม่ค่อยมีพบเจอด้วย นะครับถ้าใครท่านใดมีก็ลองส่งมาดูกันบ้างได้นะครับ นะ ฐานเหมือนกันทุกอย่างครับ อกก็ล่องลึกครับปลายคมนี่ครับ นะครับแขนสวย ใบหน้าหูอย่างนี้เขาเรียกหูใบสีครับ นะครับ ไม่ปะบ่านะครับ นะครับ จำไม่ดีครับผมเคยเห็นนี่ก็ ภาพที่เป็นต้นแบบนะครับตัวนี้จะมีเนื้อเกิน นะครับจากฐานที่ สองนะครับหนึ่งสองนะครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้ สามสี่ห้าถ้านับจากด้านล่างนะครับ เนี่ยจะเป็นด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีรอยตวัดขึ้นไปเห็นไหมครับนี่ครับ ปาดไปครับเห็นไหมครับ เนี่ยสวยน่าใช้ครับเป้านี้ครับหลักๆความคมชัดความคมชัด ของ พิมพ์พระวงแขนครับเห็นไหมครับคมกริบ เนาะอ๋อนี่อาจจะโดนเปิดมาบ้างอะไรบ้างนะครับ มีรอยยุ่ยรอยยุบบ้างถลอกปอกเปิกบ้างแต่เนื้อค่อนข้างแข็ง ชัดเจนมากนะครับ เส้นคอก็ชัดนะครับ นะครับก็จะมีหกชั้นก็จะมีหกชั้นหกตันนะครับหกชั้นหกตลอด นะครับแล้วก็ มาเชิงช่างก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ ความมนดูความธรรมชาติครับเป็นหลัก นะครับ ค่อยๆจับนิดหนึ่ง เดี๋ยวของเขาเดี๋ยวของ ของลูกค้าจะเรียบร้อยพอดีนะเขานำมาให้ผมมาทำ อี พี ให้ดูนะครับ เป็นองค์ความรู้ไปในตัวนะครับเนื้อตัดครับ นะครับ ข้างๆจะมีรอยปิ้นเหมือนกัน นะครับ สวยครับรอยปีกรอยอะไรต่างๆก็ ค่อนข้างจะดูชัดเจนดูง่ายๆครับสบายๆนะครับรอยปิ้นข้างก็มีครับอย่างเงี้ยครับ นะแต่องค์นี้กดไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ หายากครับอาจจะเป็นสากลหรือไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนตัวตามตำราเขาก็มีบอกนะครับ ของตีอัมพวายก็มีนะนะครับ เราก็เลยยกนำมาให้ดูกันเป็นแบบ กิจลักษณะไม่กลัว พี่ๆหลายท่านจะพลาดพระแท้นะครับ นี่ครับ ที่ผมเห็นเลยหลายองค์ที่เคยเห็นผ่านมาเนี่ย มีจุดตำหนิตรงนี้ครับตรงนี้ครับนะครับ หลักๆที่พาซุ้ม ลองเส้นมาครับพิมพ์ก็ชัดเจนครับ หกชั้น นะครับสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์หกชั้น จะองค์พระแบบพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ ก็มีคำศัพท์เรียกกันแบบนี้นะครับพิมพ์เหมือนเจ็ดชั้น น่าใช้มากเนื้อนุ่มคลาสสิก สวยชัดเจนครับเห็นไหมครับ นี่ครับมีคราบน้ำว่านครับนะครับพวกนี้คราบน้ำว่าน เนาะ ด้านหลังอีกหนึ่งครั้งครับมีคราบกล้วยเห็นไหมครับ นี่ครับชัดเจนครับรอยจ้ำๆรอยต่างๆรอยหดก้นก็ชัดเจนครับนะ เม็ดมวลสารก็ชัดเจนนะครับดูง่ายๆสบายสไตล์พวกเราเลย เนาะ ก็นานๆจะเจอสักหนึ่งครั้งครับก็ถือว่ามาทำ อี พี ให้ พี่ๆสมาชิกได้ชมกัน นะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับนะหลังจากเราไลฟ์ตรงนี้แล้วนะครับก็จะมี เทียบให้ดูเลยครับเทียบให้ดูเนื้อกันเลย ภาพอาจจะไม่ได้ชัดเห็นชัดเจนครับแต่มีพิมพ์ทรงได้ชัดเจนมาก นะครับแขนอาจจะจิกอาจจะโยกขยับตัวได้นะครับเป็นบางเล็กน้อยนะครับ นะครับ ภาพใกล้เคียงมาก ขนาดเนาะเดี๋ยวขอดูขนาดนิดนึงครับ มาเรามาดูขนาดกันนะครับ มาทั้งองค์นะครับเทียบทั้งองค์นะครับก็จะเล็กกว่าพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนิดหน่อย ครับนี่ครับสามจุดสอง ครับความยาว สามจุดสองแปด ก็อยู่ที่ประมาณอยู่ประมาณครับเอาแบบสรุปสรุปง่ายๆเนาะ สามจุดสาม นะครับ สามจุดสาม นะครับโดยประมาณนะครับ กว้างนะครับ จะเป็นเป็นพิมพ์อยู่พิมพ์นิยมหลักๆนะครับ นะครับ สองจุดสาม ครับโดยประมาณนะครับนะครับ ก็สวยตามแบบฉบับ ตามเนื้อผ้าตามท้องเรื่องของอะไรท่านนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับพระแบบนี้มีราคานะครับ นะถ้าคนเล่นเป็นก็จะต้องได้ศึกษากันเพิ่มเติมนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับรอยเก่า นะนี่อย่างนี้บอกรอยเก่าได้ครับ บอกอายุพระได้ครับเพราะพระใหม่ไม่มีการหดย่นแบบนี้อยู่แล้ว ความแก่งก็มีชัดเจนครับ เนาะก็ขอไปที่มี เศษกำมะหยี่บ้างเพราะก็ได้นำมาไลฟ์หลาย ครั้งเหมือนกันนะครับหยิบมาดูกันมาทดสอบกันต่างๆนะครับฟังเสียงดูก็ได้นะครับ นะครับเสียงปูนนะครับ นะครับ นะครับ เสียงจะดังจากการตีตรงนี้นะครับกระทบนะครับ ง่ายๆสบายสไตล์ผม เนาะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้ดูและได้ความรู้นะครับก็ยังมีพิมพ์แบบนี้บ้างเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนี่คือพระแท้เหมือนกัน นะครับมวลสารไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เวลาการทำวิธีการสร้างก็แบบเดียวกันการตัดพิมพ์ไม่แต่การปาดหรือว่า ด้านหลังนะครับนะครับการหดย่น ก็เทียบเท่าได้อายุได้พอดี นะครับ เนี่ยครับดูธรรมชาติเห็นไหมครับ ปิงมากนะครับ นะพระก็มีการบิดตัวเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ดูง่ายเลยนะครับดูง่ายๆเลย นะอยากดูเนื้อในในก็ อันนี้ก็ถือว่าเห็นได้ชัดชัดเจนมากแล้วนะครับ นะตามแบบฉบับ เนาะ ก็ฝากพี่ๆครับ เอฟ ซี ครับท่านใดที่ได้ประโยชน์ในการดู เอ่อ อี พี ของเรานะครับในการให้ความรู้หรือว่า แนะนำให้ดูกันนะครับถ้าพี่ได้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพจพระเครื่องนักศึกหรือพระเครื่องคนไทย นะครับเรามีสิ่งดีๆให้พวกท่านได้ดู กันอยู่เรื่อยๆขอมีกำลังใจมีการกดไลค์กดแชร์พวกเรานะครับหรือคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อันไหนที่ไม่ดีเราก็จะปรับปรุงแก้ไขนะครับอันไหนที่ใช้ได้เราก็ว่ากันตามใช้ได้นะครับก็เป็นองค์ความรู้สืบทอดกันต่อไปถึงลูก ชั่วลูกชั่วหลานเรานะครับ หลายๆท่านอาจจะหยิบยกกันขึ้นมาได้นะครับถ้าท่านมีในจุดต่างๆนะครับอย่าลืมนะมีสองจุดที่เห็นชัดเจน ที่เหมือนในหนังสือนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ดูครับและเทียบให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับก็กราบขอบพระคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านยังรักยังเหนียวแน่นกันอยู่ยังให้ความสำคัญพวกเราอยู่นะครับเราให้ความสำคัญกับ ลูกค้าและ เอฟ ซี ที่ติดตามดูได้ประโยชน์ได้ความรู้เก็บไว้ใส่ตัวครับใส่บ่าแบกหามนะครับถือว่าเป็นความรู้ติดตัวได้ครับ นี้ทีมงานพระเครื่องทุนาศึกหรือพระเครื่องคนไทย ที เค พระเครื่องคนไทยครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในวันปีใหม่แล้วก็ มีความสุขตลอดปีนะครับนะวันนี้พระเครื่องคนไทยก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ